มาแล้วมาแล้ว
แต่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 โอ้โห
มากันลืมเลย
มากันเริ่มเลยนะครับ
เปิดก่อนเปิดก่อน
เปิดก่อนตอนนี้เลย
ใช่นี่เพิ่งเข้ามา โอเค สวัสดีทักทายจากบ้านของนิวกับเป็กนะคะ ทุกคน
ใช่ครับในวายอะไรล่ะบ่ายวันอาทิตย์
เย็นแล้ว
วัน เย็นบ่ายวันอาทิตย์เย็นวันอาทิตย์
5 โมงเย็นแล้ว
วันเวลาผ่านไปรวดเร็วเหลือเกิน
ใช่ค่ะ
ไม่รู้วันไม่รู้เวลาเลยวันนี้ไม่รู้เลยว่าอ้าววันนี้วันอาทิตย์เหรอเนี่ย นิวก็เลยอยากไลฟ์ว่าโอเควันอาทิตย์เนี่ยคนเขาแบบมีกิจกรรมทำอะไรกันเขาก็ว่างทุกวันนั่นแหละมั้ง
อ่า
เขาไม่ได้ทำอะไรกันละมั้ง
ไม่คือไม่ค่อยได้มาไลฟ์ด้วยกันนะคะ นานแล้วนะคะ ก็เลยถือโอกาสนี้มาไลฟ์นะคะต้อง
ใช่พอดีว่าจอมันแคบเลยต้องเบียดอย่างนี้
จ้ะ
โทษที
<laughs> อ่ะลอง คุยดูก่อนจองโต๊ะหน้าค่ะอะไรวะ
ได้จอนโต๊ะหน้าใช่ไหม เจริญชงเจริญ
มาแล้วมาแล้ว ก็ไลฟ์วันนี้นะคะต้อง อย่างอันดับแรกก็คือต้องขอบคุณนะคะ หลายๆคนหลายๆหน่วยงานนะคะ หลายๆสื่อที่มาช่วยกันเรื่องดับไฟนะคะ ไฟป่าที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ทุกๆจังหวัดในภาคเหนือนะคะ
ใช่แล้วนะครับซึ่งจริงๆก็มีหลากหลายสถานการณ์ผ่านมาตั้งแต่ ต้นมีนานะจนถึงตอนนี้กลางเมษาแล้วเขาบอกว่า น่าจะแบบ หมดหน้าแล้งประมาณปลายเมษาสำหรับใครที่ติดตามเรื่องไฟป่าหรือคนที่เชียงใหม่เขาหายใจไม่ออกน่าจะหมดในช่วงนั้นหรือหลังจากนั้นนิดหน่อยครับตอนนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มา ร่วมด้วยช่วยกันมากๆนะตอนนี้อยู่กรุงเทพครับ
ค่ะ ค่ะอยู่กรุงเทพค่ะ แต่เราก็
ไฟป่าเป็นยังไงบ้างเขาก็ถามนะครับ
อ่า
เมื่อคืน โผล่มาอีก3จุดครับตอนแรกเรานึกว่าจะหมดซาซาแล้วก็ยังมีอีกนะครับแล้วก็มีเหตุการณ์ที่ ร้ายแรงแบบที่หลายๆคนได้ตาม อ่านนะก็คือบางทีก็มีอันตรายสำหรับผู้ประสบภัยคือคนที่เป็นจิตอาสาหรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ขึ้นไปแล้วก็ไปผิดทางบ้างหรือว่าไม่รู้ทางและที่สำคัญอุบัติเหตุทำให้มีการไฟคลอกตายเสียชีวิตด้วยเหมือนกันอันนี้คือหลายๆคนถามว่าเพราะอะไรเราก็เลยไปถาม
อืม อืม ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราก็สงสัยเหมือนกันเขาบอกว่าคนที่แบบไฟคลอกตายเสียชีวิตอาจจะเป็นแบบ ถ้าใครใส่รองเท้าไม่ดีแบบเป็นแบบผ้าใบอะไรเงี้ย
อ๋อใช่ใช่
แล้วคือใบไม้แห้งมันลื่นมาก
ค่ะ
ฉะนั้นถ้ามันลื่นใน ทางราบไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าลื่นตรงที่มันเป็นตรงเนินเขา
ในทางชันอืม
ลื่นตกเขาไฟไหม้ได้ไฟไหม้ไฟคลอกได้ฉะนั้นก็เลยเกิดอุบัติเหตุฉะนั้นก็ถ้าใครจะไปโดยที่ไม่รู้ทางหรือว่ารู้สึกว่าอยากจะไปช่วย
ใช่ค่ะ อืม
ใจไปได้แต่ต้องดูแลรักษาความปลอดภัยตัวเองให้ดีครับ
หลายๆคนอยากจะไปเป็นจิตอาสานะคะแต่บางที่เขาก็แบบว่า ถ้าหากว่า ทุกคนมาด้วยจิตอาสานี่ต้องบอกว่าขอบคุณแต่ว่าบางทีเนี่ยเจ้าหน้าที่ไม่ได้ให้ไปไม่ได้ให้เข้าเพราะว่าเขาเจ้าหน้าที่เองก็เป็นห่วงชีวิตของคนที่จะมาช่วยชีวิตป่าเหมือนกันนะคะ
ใช่ตอนนี้ถ้าเราออกจากบ้านไม่ได้นะ stay home เราก็ส่งกำลังใจไปช่วยลงขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยเงินบริจาคหรือว่าหน้ากากอุปกรณ์ต่างๆก็ได้ใช่ไหม
ค่ะ อืมอืม
ขมคอเลยใช่ไหมฮะ <laughs> ใช่ครับนี่ครับเราเจอน้ำพันเข้าไป น้ำส้มกับ
ไม่กิ
<laughs> กับแอปเปิลยามบ่ายผสมกันเอ้ยดีนะ
น พี่นิวพี่แป๊กดูแลตัวเองด้วยนะคะขอบคุณค่ะ หลายๆหลายๆวันที่ผ่านมาเราก็ทำอะไรหลายๆอย่างที่แตกต่างกันไปบางอย่าง ก็ซ้ำๆเดิมๆแต่เราก็ต้องอยู่ให้ได้นะคะในบ้านหลังนี้นะต้องจะอบอุ่น
ดีแล้วอย่างที่เรา ฟังกันมานะหลายๆคนก็บอกให้เราดูแลสุขภาพทุกคนก็ดูแลสุขภาพด้วยแล้วกันเพราะว่าไปอ่านมาอย่างหนึ่งอ่ะที่เขาบอกว่า
อืม
หมอกับพยาบาลอ่ะใช่ไหม
ค่ะอ่านมาเรื่องโควิดบ้างอ่ะ
ใช่ซึ่งหมอกับพยาบาลไม่จบเลยชอบมากเลยอ่ะอันนี้ที่เขาเขียนไว้บอกว่า อันนี้ไม่รู้พอดีว่าจดไว้แล้วชอบ นี่ไงตอนนี้คือทางหมอพยาบาลน่ะนอกจากเขาพกเสื้อ PPE ใช่ไหมที่ป้องกันให้
อ่าใช่
เชื้อแพร่กระจายรวมถึงคนที่เป็นผู้ป่วยก็ต้องใส่เหมือนกันฉะนั้นนอกจากเขาพกพวกเสื้อ
อืม
PPE แล้วเขาจะพกอะไรด้วยไหม
อะไร
พระเครื่อง <laughs> ที่เขาบอกพกพระเครื่อง
อ่า
พวงโตๆเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาไปเสี่ยงทุกวันน่ะหน้างานนั่นคือหน้าที่เขาอ่ะ
อืม ค่ะ
ฉะนั้นถ้าบอกว่าอยู่บ้านแล้วมันลำบากคิดว่าหมอกับพยาบาลลำบากกว่าเราเยอะเลยที่อยู่แถวหน้าแล้วก็เสี่ยงมากๆฉะนั้นเนี่ยผมว่าอยู่บ้านไม่ต้องพกพระ แค่พกใจให้นิ่งๆคิดอะไรอยากจะทำอะไรหาอะไรความสุขให้กับตัวเองที่หาความเป็นตัวเองก็ได้อยู่บ้านแค่นี้ก็ happy แหละเนาะฉะนั้นก็ stay safe
ค่ะ
stay home
จริงๆ แฟนคลับนิวจิ๋วหลายคนมากเลยที่เป็นหมอเป็นพยาบาลนะคะก็ได้ทราบได้ถามถ่ายถึงแบบสถานการณ์ในโรงพยาบาลน้องก็บอกว่าค่อนข้างจะวุ่นวายแต่ก็ได้กำลังใจดีจากทุกๆคนนะคะแล้วก็ อีกทั้ง จะบอกน้องเขาก็เล่าเรื่องการเป็น
สวดมนต์ก็ช่วยได้
<laughs> การเป็นพยาบาลก็คือก็เหนื่อยเหมือนกันหนักหนักกว่าหมอด้วยซ้ำคือเขาต้องอยู่ตลอดเวลาแล้วเขาก็ต้อง โดนคนไข้เรียกเรียกแบบตลอดเวลาอะไรเงี้ยก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคุณหมอและพยาบาลทุกๆคนเลยนะคะ
นี่ โอเค แล้วก็กลับมาที่ ของไฟป่าอีกนิดหนึ่งแล้วกันเพราะว่า
อืม
ตอนนี้นอกจากที่พวกเราช่วยเหลือแล้วทุกคนมาช่วยเหลือแล้วก็จะมีบางคนเนี่ยที่เขามาช่วยเหลือเพราะว่าเขามี innovation หรือ
ค่ะ
ว่านวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยเกี่ยวกับไฟป่าเฉยเลยอ่ะตอนนี้เขามา
อืม อืม ใช่
ช่วยเราบริจาคแล้วก็ส่งไป
งั้นไปหยิบเลยนะ
หยิบเลยใช่ไหม
เราไปหยิบ
ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ขายของไม่ได้ไทยอินเดียแดงสิ้นนะครับแต่ว่า คือ เป็นการร่วมด้วยช่วยกันเหมือนที่ทุกคนส่งหน้ากาก N95 ไปทั้งที่หายากไปให้กับเจ้าหน้าที่แล้วก็มีการแบบส่งอุปกรณ์ต่างๆมาแต่ว่าในมีเราก็เพิ่งรู้ว่าอันนี้มันใช้ได้
อันนี้ค่ะคือ
ที่เขาบอกว่าเหมือนลูกบอลน่ะแต่มันไม่ใช่ลูกบอลน่ะ
มีคุณโมนะคะจาก FF Fighter Thailand นะคะเอาน้ำยาตัวนี้นะคะมาให้เป็นขวดนะคะจากญี่ปุ่นนะคะเป็นนวัตกรรมที่เรียกว่าเป็น สารเคมีไม่ใช่สารเคมีเป็นสาร
อ๋อมันต้องเก็บใช่ไหม
จากธรรมชาตินะคะสามารถจะดับไฟได้ดีนะคะ
อันนี้เราส่งมาให้เขา
กว่า10เท่า ดับไฟได้ดีกว่าน้ำ10เท่า
อันนี้ไม่ได้ไทยอยู่ในแรงสิ้นแต่ว่า
เราก็เพิ่งรู้ว่ามันมีแบบนี้ไง คือที่ญี่ปุ่นเขาไว้ใช้ในการดับเพลิงเขาก็เลยส่งไปให้ทางหน่วยงานที่เชียงใหม่นะคะ60ขวดนะคะ
เฮ้ยเจ๋งว่ะ อันนี้เหรอเขาขว้างไปทั้งขวดเงี้ยเหรอ
ใช่ เขาขว้างไปทั้งขวดเดี๋ยวนิวจะเอาไป
ฮะ แล้วมันจะแตกยังไงขวดมันเป็นแบบ
เอาคลิปนะคะไปลงในเพจนะคะแล้วก็ให้ทุกคนได้ดูการใช้งานของมัน
เขาบอกจริงเหมือนลูกบอลนะครับแต่อันนี้มันไม่เป็นสารเคมีเลย
ลูกบอลเป็นสารเคมีค่ะแต่ว่าอันเนี้ย
อาจจะเป็นสารเคมี
ไม่ใช่สารเคมีเป็นสารธรรมชาติเธออีกด้านนึงค่ะอย่ายัดงั้น
ถูกแล้วไหมอ่ะ
ไม่ถูกสิถ้ามันยัด อีกด้านนึง ขอบคุณคุณโมมากนะคะแล้วก็นิวคิดว่าเดี๋ยวจะเปิดรับบริจาคนะคะ สำหรับใครที่ต้องการช่วยหน่วยงานในการซื้อ เครื่องเขาเรียกว่าอะไรอะ ซื้อสารอุปกรณ์ดับไฟตัวนี้นะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้นะคะ
อุปกรณ์ดับไฟ ใช่อันนี้ก็เหมือนกันก็คือไปว่าช่วงโค้งสุดท้ายแหละว่าก็ถ้ายังมีอะไรเกิดขึ้นอีกถ้าเขาได้อุปกรณ์นี้ไปช่วยเหลือให้มันดับไฟทันท่วงทีเร็วขึ้น
ค่ะ
ก็ดีกับเขาเหมือนกันอะไรเงี้ย
จริงๆภาครัฐก็เริ่มทยอยซื้อกันไปแล้วนะคะแต่เราเป็นภาคเอกชนก็เรียกว่าถ้าว่าเราช่วยได้เร็วกว่าก็อยากช่วยค่ะเอาจริงๆนะคะเป็นอุปกรณ์แบบนี้นะคะ
ใช่ ครับประมาณนั้นแหละครับ
ขอบคุณคุณโมนะคะได้ค่ะว่าจะส่งไว้พรุ่งนี้แล้วก็เดี๋ยวจะถึงที่เชียงใหม่ประมาณวันอังคารแล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปแจกค่ะ
ขอบคุณมากครับ บริจาคทางไหนครับพี่นิวครับ
เดี๋ยวนิวขึ้นให้นะคะอาจจะต้องเป็น
ก็เดี๋ยว IG มั้งเนาะเดี๋ยวก็ได้โพสต์ให้แล้วก็
ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าใครอยากร่วมบริจาคก็ช่วยเหลือกันเพราะตอนนี้สภาพอากาศของเชียงใหม่ ขึ้นมาประมาณวันนี้ 300-400 ครับปกติมาตรฐานที่เราใช้ชีวิตกันอยู่คือ50ถ้าเกินมาตรฐานก็ปอดจะพังได้แล้วอะไรเงี้ยฉะนั้นตอนนี้ก็สีม่วงหนักๆเลย
อืม ใช่ค่ะวันนี้ก็ยังวันนี้เทามาก
แล้วก็มองไม่เห็นเลยวันนี้ มีคนที่เชียงใหม่ส่งมาแบบ ฟ้าสีเทามากฉะนั้นก็ ก็นี่แหละช่วยกันในโค้งสุดท้ายแหละแล้วเราก็ค่อยไปปลูกป่ากันในหน้าต่อไปอะไรเงี้ยเพื่อให้สิ่งแวดล้อมกลับมาดีได้เหมือนเดิมอะไรเงี้ย
ค่ะ
ส่วนตอนนี้ถ้าใครอยู่บ้านก็ บอกหน่อยสิ <laughs> ว่า มีกิจกรรมอะไรทำอีกดี นี่ก็ทำกันหลายอย่างแล้วนะ
ดูดิคนหล่อคนสวยใจดีขอเลขบัญชีด้วยครับอยากทำบุญได้ค่ะเดี๋ยวจบคลิปนี้นะคะเดี๋ยวนิวพิมพ์ไปให้ใน IG ใน Facebook นะคะเพราะว่าอยากแบบ หาเครื่องมือดับไฟที่มันแบบ เร็วรวดเร็วอะไรเงี้ยนิวเห็นในคลิปที่ญี่ปุ่นเขาใช้กันนะคะคือแบบปาเข้าไปในไฟแล้วก็มันก็ดับไปเลยนะคะ เมื่อวานหลายวันก่อนเห็นแบบสัตว์ที่มันอยู่ในป่าดอยสุเทพแล้วก็แบบต้องคลานหนีเอาชีวิตออกมามีตายหมดแล้วนั่นน่ะ
หนอน
เออ
มีนกเป็ดน้ำเนี่ย
อีเห็น
เพนกวิน
อีเห็น
หมายถึง เป็นสัตว์
เธออะ
<laughs> เห็นอะไรวะ ฉันเห็นอะไร ดูหนังค่ะ ก็เนี่ยดูจนแบบจบหลายเรื่องแล้วล่ะ
โอเค
มีอะไรแนะนำไหมล่ะนี่ล่าสุดนะไปที่ Memory of Alhambra แล้วนะ
อืม
แล้วฉันก็อินมากเลยเป็นเกี่ยวกับเกมใช่ไหมแล้วพระเอก Crash Landing นะ
ใช่ อืม
แล้วก็ฉันก็ไหลๆไหลๆไปจนแบบเฮ้ยมันดีอ่ะมันซับมันซ้อนดีนะมันซ่อนเงื่อนอ่ะทั้งที่มันเป็นแบบเกมนะสนุกนะ
วันก่อนนิวมันเหมือนจอยไลฟ์กันได้อะไม่รู้ยังไง
ชอบนะ
go live with อย่างเงี้ยเหรอ
จอยใครเหรอ
ไม่รู้
เราคุยกับใครได้ครับว่าเราจอยใคร
จอยยังไงอะ
เขาอยากจอยกับเราเหรอ
ไม่รู้ อ๋อแสดงว่าแบบเวลาเรา จอยเอาเขาไม่อยู่ถ้าเขาไม่อยู่ก็คือจอยไม่ได้
เคนแคสเปอร์
อ่า
อ๋อ
เล่นไม่เป็นน่ะ วันนั้นน้องเล่นให้
นะเล่นไม่เป็นก็พอแค่นี้
Request อ่าโอเคเดี๋ยว ยังไงจะส่งข่าวเรื่อง ไฟป่ากันอีกทีนะคะ นะคะ เราไปแล้วเดี๋ยว เย็นแล้วเราต้องไปตั้งโต๊ะอาหาร
ใช่ห้ามเผาป่าเผาป่าหน้าไม่อาย
นะ
บอกทีว่าใครเผาบอกฉันที บายบาย
บายบายนะคะขอบคุณนะคะเดี๋ยวมาใหม่บ๊ายบาย